หลายเลยครับ
เอาเอา
ลูกหลานเรียน
นั่น
ความแรงกาย
นี่ค่อยหูจักเตรียมพร้อมเลย อืม
ไปน้ำเด้อ
พอล้อมพอล้อมหูจักเตรียมพร้อมเลย
บ่พอยังหลบมาสูบยาสิ
เอาโอ้ย
มันเนี่ยหัวใจ
สาธุ
เหลือซ่อมเดียว เหลือซ่อมเดียว
โอ้เตรียมมาพร้อมไข่ตัวนี้มาจังหวะพอดีเลย
เพื่อนี่กระเป๋านะ
อืม
แต่ว่ากันเบิดแล้วคือเบิด
อืม
สิให้อยู่แต่ว่าบ่ให้มื้อนี้บ่ให้มื้อนี้
ปูมาสูบยาซื่อๆบ่เนาะ
มาสูบมาสูบยามาสูบน้ำ
บ่มีน้
ผู้ขาก็ <laughs> สาธุได้มากราบมาไหว้ปู่ตั้งใจตาโดนแล้วว่าอยากมาวันพระเออมื้อนี้ก็ทางยาเพิ่นได้พามาแม่ปู่ <laughs> สาธุ ลูกขอพรเด้อปู่
นั่นแหละใช่แล้วก็ ปู
อยากหัวอายุปูเด้
อยู่ปู
เอออายุกูนี่บ่สูจากหูจักสัมบ่
อยากคู่ค่ะปู
อายุกูก็เก้าสิบห้าแปดสิบห้า
เก้าสิบห้านะคะ
ำสั้นได้ไหมพ่อเอ้ย
เก้าห้าแปดห้า
มันบ่เป็นกูบอกเลขสูเด้อ บอกอายุกู
แต่อายุคือสิทั้งเก้าสิบห้าทั้งแปดสิบห้าปู
สูก็มาบวกใส่กันเอาวัน
โอ้
โอ้ยปูว่าบวกใส่กันนี่
บวกใส่กัน
บอก
เปิดประตูหน่อยไหม
หมาบ่
อืม
โอ้
เปิดให้เราออกมา
เอา
เอาอีกบ่ละปู
มากูสูบหากอก
โอ้
เจ้าอยากได้
ย่านปูว่าเสียบจะละย่านปูอยากได้อีกจังเด้ผู้ขาเลยถาม
เตรียมความเสมอที่ได้ไปซื้อก็ไปอีกแล้วเบิดแล้ว นี่คือซ่องสุดท้าย ที่ได้ไปซื้ออีก
ใครอยู่แม่นี่กับพ่อรองก็อยู่อยู่
อืม
น่าสูงละค่ะ
มื้อนี้บ่ได้กินน้ำมะพร้าว
อืมบาดนี้น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
โอ้
โอ้กูตักกูบ่
โอ้
กูบ่ให้ลูกให้หลานอย่างอย่าง
โอ้ปูก็ตลกเป็นตลกเนาะปูก็ได้ <laughs> ได้ว่าได้หัวขวนแล้วนะอารมณ์ดีแท้เว้ยปูนี่
ดีจังได้เนาะสู่กูสิให้สู่หางสู่มีกัน
โอ้สาธุสาธุสาธุ
บ่ถือมาหลายงวด
โอ้ก็สิได้เอาตาผ้าขาวขึ้นมาเด้อตาผ้าขาวอ่า อ่าลูกชายมันก็บักจำลูกชายมันลูกตาผ้าขาวเอามาบ้านตุนสีมาคือเก่ากูบ่ไปอยู่กูแท้กูบ่ไปอยู่
โอ้มาอยู่นี่ละปูเอ้ยจะไปอยู่หยังกูแท้พุ่น
บ้านกูบ่อยู่หันกูสิไปอยู่หยัง
ลูกปูพาไปเมื่อไรก็สิไปน้ำปูน
อยู่หันจะมีแต่แขกตัวใหญ่ตัวนี้
ปูก็ย่านแก่อยู่บ่ปู
บ่ยากแต่บ่มักเนาะปู
โอ้ยสุสิไปกราบให้ยังกราบแขก สุไปกราบผู้มีบุญอย่าไปกราบแขก แขกเขาเฮ็ดสมมุติขึ้นมาซื่อๆกูสิบอกใครเด้อบ้านนี้ลูกหลานเด้อไปหันจะไปกราบแขกเด้อมันสิมันสิงับหัวสูนเดียว
ลูกปู่พาไปมื้อใดลูกหลานก็สิไป
อืม
บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นก็ขึ้นฮอด
อืม ปูนี่แล้ว
ก็ว่างามรอๆอยู่เนาะ
อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าเฮ็ดเป็นแนวทางครับเอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ที่บ้านพ่อจำนะครับเด้อ
เขายังคอมเมนต์มามันเป็นคนบ่สูบยาดิ